โคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันจังสั้นเอามาพูละ20 บาท ว้าว เอาโคราชกับว่าง่ายจังสี่ตลอดเนาะพูดง่ายมากเลย บอกว่าเอา20 บาทได้มา101เลยบ่นี่ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขูสุขคนหลายๆครับตัวจริงเสียตัวจริงขึ้นในกล่องมาคุณพี่ ตัวจริงเป็นแบบไหน รอหรือผู้ให้ รอป่านนี้กับมาได้เมียน้ำเขาอยู่ อันบ้านนี้มีลูกสาวงามๆบ่ครับ ขอโปรโมทเจ้าของเนี่ยหาเงินกะเก่งเฮ็ดเวียกกะเก่งมันเสียอย่างเดียวดีละ มันฉี่บ่เก่งปานใด ดีเบิดชุยางได้เฮ็ดได้เบิดชุยางเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ามุเจ้าพากันเฮ็ดหน้าปังเขาก็เฮ็ดหน้าปัง มุเจ้าพากันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากรีดยางกรีดยางถอนมันเฮ็ดได้เบิดชูยางแต่ว่าเรื่องนั้นกับบ่เก่งปานใดได้ต้องโปรโมทไปก่อน ทักทายสุขูสุคนด้านหลังเมาหรือยัง มาอยู่ไก่อยู่กวงแท้อยากอายฉันบ่ เพิ่นมานำกิกนี่แหละเนาะปาดยกแก้วยกกระป๋องแก้วนี้เพื่อเธอเธอคนไหนครับ คนข้างๆหรอ เอาดีๆเด้อมุนีมากกับไผเอาดีๆเด้อทักทายสุขูสุคนครับพี่น้องปาดบ่ได้มาพอพี่น้องทางโคราชโดนแล้วตั้งแต่เหตุค่ายไม่ๆกะพี่น้องทางโคราชนี่แหละให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับเมื่อ8 เดือนที่แล้วกะเริ่มต้นจากจังหวัดนครราชสีมานี่แหละ ขอบคุณหลายเด้อเด้ออุ้ยจะเป็นตะหนาวเนาะ ผู้ข่อยเต้นฮ้อนๆขอบคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะครับวันนี้โตเกียวมิวสิกมาเต็มรูปแบบเต็มโชว์นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเด้อมาครั้งแรกใช่ไหมครับปกติไปแต่ราชมังคลาไปแต่ฮอใหญ่ๆใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างครับมาหน้าห้างรู้สึกยังไงบ้างฮะวันนี้ รู้สึกกลัวจะมากลัวทำไมพี่ พี่มาดูคอนเสิร์ตนะไม่ได้มางาน กุศลธรรมากุศลธรรมาสิพยานเฮ็ดอย่าง ขอบคุณด้วยเด้อเห็นแต่ใน Facebook ตัวจริงสวยเหมือนกันนะ ทั้งสวยทั้งใจดีป้ามือดีอิ่มทองแล้วขอบคุณนะครับผมขนมนมเนยวันนี้ดีใจมากมายแดนเซอร์ข่อยรอบ่ เป็นตาบ่เป็นตาบ่ มูข่อยบ่คัดเสียงบ่ได้คัดหน้าตาดีกับเอวดีไปก้อนไข่นี่ก็ได้ คันว่าเสียงดีมันหลายโพดได้ไข่นี่ก็ได้ คันเสียงดีๆเสียงหวานๆไปฟังน้องลี่โอน้องซี่เกียมผู้น่ะฟังล้ำมวนๆพันเอวดีๆเบื้องแดนเซอร์มือนี่ข่อยสร้างชุดใหม่ไหมพี่น้องสร้างมาจากผู้ได้นี่ประเทศจีนผู้ได้นี่ มาจากอันอูฮั่นผู้ได้นี่ชุดนี้ก็ได้ เสื้อ199กางเกงจักบาท120 บาท ข่อยก็เรียกว่าอย่าลงเครื่องอันซักผ้าเด้อล่ะเด้อมันซักบ่ได้เด้อสะดอก อันนี้ก่อ ให้ลูกอมข่อยตี รักนะขอบคุณมากๆนะครับเอา เดี๋ยวให้แดนเซอร์เฮาทักทายกับพี่กับน้องหน้าไปที่จักข้าวกันให้พี่น้องทางโคราชได้หูจักโตเกียวมิวสิกมากขึ้นเนาะ คนนี้กับหัวตะไลสวดแล้วเนาะล่ะเนาะอันไหนมันไม่ดีก็ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยอย่าให้เขาต้มเขาตุ๋นหลายอะไรมันฟาดคอกับฟาดไปทัวเด้อเอารายงานเหลือรายงานตัว ฟาดข้อไปท่องอันเงินท่องเป็นของนอกไก่บ่ตายก็หายากอยู่ดอก
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกครับ
เขามาจากสารคามมันบอ สารคามมันมีอะไรดีขอให้พี่น้องเขาดูได้ไหมฮะ อาจารย์สารคามมีดียังไงอาจารย์ ได้ยินข่าวว่าเขาอยู่สารคามมาก่อน ไป เอา ฟาด เดายังสี่แสดงว่าบ่ได้เสียใจทุกข์ใจแล้วล่ะเนาะเงิน30,000 50,000ก็หาใหม่ตลาดเด้อเอาท่านต่อไปบัดนี้ป้าปกติรายงานตัวสุดท้ายมือเหนียวก่อนมูมา
ครับ สวัสดีครับผู้กีตาร์โตเกียวมิวสิกขอนแก่นครับ
ครูกีตาร์นี่แหละผู้สอนเต้นสอนเด้งสอนเดาให้โตเกียวมิวสิกเทิงนักร้องเทิงศิลปินครับพี่น้องเป็นเทิงคู่เป็นทั้งแดนเซอร์จังหวัดไหนนะครับคุณพี่
ขอนแก่นครับผม
คุณพี่อยู่ขอนแก่นขอนแก่นมีดีอะไรนี่สู้โคราชได้ไหมนี่ อาจารย์ขอนแก่นมีดีอะไรขอนแก่นมันดียังไงขอนแก่นมันเป็นยังไงฮะ เป็นอย่างข้างล่างคือแลบลิ้นแลบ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 อยู่ เยอะมากเยอะมากอุ้ย อันตรายตัวนี้ แสดงว่าอยู่แถวนี้บ้านนี่ผู้ชายบอกใครมีที่นี่ เฮ้ยหอยเสือแดงอยู่หน้าบ้านเนี่ยเด้อ ป้องกันเอามาคนถัดไปคนนี้มาจากจังหวัดอะไรครับคุณพี่
สวัสดีครับน้องเว็บโตเกียวมิวสิกครับเขยโคราชครับผม
มาบอกดีเนี่ยเคยโคราชอยู่เนี่ยหูอยู่ว่าจะเป็นเคยโคราชมือเนี่ยแต่ว่ามาจากบ้านไหนล่ะ
มาจากนครพนมครับ
มาจากนครพนมเอา นครพนมมีดียังไงนครพนมมันดียังไงมันดีกว่าโคราชยังไงไหนดูสิ น้อยหน้าโคราชหรือเปล่า ลงมาเด้อลงมาเด้ อ ไฟดูดตายบ้านเราประกันดิ บ่ได้เมียไทยโคราชดิมึงอ่ะเออไหนคนต่อไปมา บักเทือกไงตัวนี้
สวัสดีครับแม็กซ์สารันด้วยครับ พี่น้องครับ พี่น้องรู้สึกว่าครับว่า มื้อนี้สุดเฮามันก็เป็นลุคใหม่ๆแม่นบ่ครับ เป็นลุคที่บ่เคยเห็นแม่นบ่ครับ แต่ว่าแม็กเชื่อว่ามันยังมีลุคหนึ่งที่แม็กรู้สึกแบบซ้ำๆนะครับ มันก็คือ ลุคเซ็กซี่ครับ
เซ็กซี่บอนี่อันนี้เขาไม่ได้เซ็กซี่เซ็กซี่ยังไงเซ็กซี่ยังไงแม็กซ์ลันเซ็กซี่ยังไง FC ไม่รู้โคราชไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว อันเซ็กซี่นี่บอดบอติดบอติดอย่างยักค่ำแต่ว่าส่งกูซื้อไม่เกียกพื้นแหลกพื้นปืนมานี่ โอ้ย คือนี่ซักมันบอ
มือครับซักมือ
ซักมือ
แม่นครับเพราะว่าซักเครื่องมันสิขาด
แมนเพราะว่าส่ง199เสื้อ120กำกับว่าห้ามซักลงเครื่องห้ามขยี้มาสั่นมีมือเห็นจะจุ่มแล้วก็ตากรถตี ไม่เป็นเสืออันตีเสือเขาเอาไว้ไว้พี่หลอกกันบอมาพังง่ายเถอะ นี่ได้ผู้ซื้อเนี่ยประหยัดงบบริษัทพนะให้งบไป1,000 <laughs> ถอนมา500 <laughs> เอ้าท่านต่อไปครับผมมาบอกอะไร
สวัสดีครับน้องฟุกครับผม
น้องฟุกมาจากไหนล่ะ
มาจากขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นดียังไงน้องฟุกดียังไง present proud to present to chorus อาจารย์ เฮ้ย กูอยากเสียควายมือกวางเลยได้บัดนี้ มาอาจารย์ไป น้องฟุกดียังไง โอ้ย199 บาทเปลี่ยนมาแล้ว เอ้ยก็ยังว่า199 บาทกูเปลี่ยนหมดแล้ว มึงก็ยังกิ่งคากิ่งแน่เห็นว่ากระไดกูลองเพียงอยู่ว่าปากเปียกว่าที่199 บาทนี่กระได เอาอันนี้คือน้องฟุกมาในเพิดเบิร์ดละตี เบิร์ดละบอ อะไรอ่ะ เสียยัง สิยุหันตี อันนี้ คุณพี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมาเขาไม่คุยน้อยแบบนี้นะครับ
เล็กใหญ่ไม่สำคัญครับผมสำคัญที่ลีลาเอ้ย
คุณเป็นคนจังหวัดอะไรที่แท้จริงครับ
อุดรธานีครับ
อุดรเหรอเฮ้ยเหมือนกันเลยเรา อุดรดียังไง
อุดรกับเอลดีครับผม
ซ้ำนี่ตี มีอย่างอื่นบ่
หำใหญ่ว่าสัน
เอาจังสิ ไปเบิ่งดูใหญ่เสียชื่อเสียงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้นี่อันนี้ก็อุดรธานีได้นี่ ไปเด้อเอาเด้อ เก็บ มันสีดำเก็บไว้แค่นี้ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว จะมาถอด3คนอย่างนี้อ่ะบอกเลยว่าบัตร100 กว่าบาทเนี่ยไม่คุ้มราคา จะมาถอดแค่3คนนี่คนหน้างานนี่เขาด่าตายหาเลยเนาะเขาใช่ไหม เออ ถ้าจะมาถอดแค่3คนอย่างเงี้ย FC ผิดหวังแน่นอนมาดูก็เขาจะไปโพสต์ด่าเลยว่าโอ๊ยโตเกียวมิวสิกขี้ไร้เล่นก็ไม่ดีโอ๊ยไม่ดูอีกแล้ว ใช่ไหมฮะ จะมาถอดแค่3คนอะไรอยากไอ้บ้านในเมืองเขาอาจารย์มา โอ๊ย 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 จากงานเรานี่ โอ๊ยมึงก็มาใส่เสื้อลำตัวเกี่ยวเนี่ยมังงันน่ะเอาดิ
บอสครับบอสเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานเป็นหัวหน้าผู้นำบริษัทโตเกียวมิวสิก หัวหน้าต้องทำเป็นตัวอย่าง